ความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อปรสิตคุงโกรธจนถึงขีดสุดจนกลายร่างเป็นไททันสัตว์ประหลาดแสนบ้าคลั่ง และได้ลงมือจัดการพวกริทึมแมนอย่างโหดเหี้ยม และไม่มีความปราณีใดๆทั้งสิ้น แต่เรื่องกลับไม่จบแค่นั้น เมื่อปรสิตคุงกลับเสียสติ พุ่งเข้าทำร้ายพวก speakerman อย่างไม่ลังเล เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป จะมีใครหยุดปรสิตคุงได้หรือไม่ ติดตามชมได้ในปรสิตคุง อี พี หนึ่งร้อยสอง พร้อมกันได้เลย
ครับวันนี้ลุงขอรับบทช่วงรูปวาดจากทาง เอฟ ซี นะ มาดูกันเลยดีกว่า ว้าวนี่มันเจ้าปรสิตคุงบ้าคลั่งที่ใช้ท่าไม้ตายอยู่นี่นะสุดยอดไปเลยว้าวนี่น่าจะเป็นปรสิตคุงเวอร์ชันคนส่วนข้างล่างก็น่าจะเป็นเจ้าหัวยุงเวอร์ชันผมขาวกับน้ำตาลสินะเนี่ย นี่มันปรสิตคุงก่อนจะระเบิดพลังเป็นร่างบ้าคลั่งนี่นะ วาดไม่เหมือนตรงไหนล่ะเหมือนชัดๆเลยฉลอง อี พี หนึ่งร้อยสองโดยโลโก้ช่องมีแขนขาด้วย ไททันปรสิตเวอร์ชันบ้าคลั่งแบบเรืองแสง รวมปรสิตคุงหลายร่างเลยนั่นเนี่ยหัวยุงอัปเกรดโอ้โหมีเขี้ยวด้วยเท่นะเนี่ยร่างคลั่งของปรสิตคุงนี่เจ้าล้านหัวทีวีใช่ไหมเนี่ยปรสิตคุงระเบิดพลังสุดเท่ เจ้าหัวยุงขี่ไททันปรสิตคุงพร้อมโลโก้ช่องหัวเท่แฮะปรสิตคุงเวอร์ชันบ้าคลั่งแบบจริงจังว้าวนี่มีหลากหลายตัวละครเลยนี่นะไททันปรสิตคุงจัดการลิเทิลแมนกลางอกเลยมีแต่รูปสวยๆทั้งนั้นเลยแฮะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ส่งรูปสวยๆมาด้วยนะ เอาล่ะก่อนจะไปรับชม อี พี หนึ่งร้อยสองอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะถ้ากดแล้วก็ไปรับชม อี พี หนึ่งร้อยสองพร้อมกันได้เลย
เงย เสียสติไปแล้วอย่างนั้นเหรอปรสิตคุง พลังบ้าอะไรกันเนี่ย ขนาดร่างสายถึกยังป้องกันไว้ไม่อยู่เลย แย่เลยสิคืนเป็นแบบนี้มีหวังไม่รอดแน่ แย่แล้ว ได้สติสักทีสิปรสิตคุง
นี่เจ้าหัวล้านขีข้อมูลเสร็จหรือยังเนี่ยรออีกนิดสิเจ้าหัวเมงเพราะการอัปเกรดร่างให้หลานครั้งนี้จะพลาดไม่ได้แม้แต่เซนเดียว จะต้องเสริมความแข็งแกร่งให้เจ้าหัวยุงไปด้วยนะเรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะนี่จะเป็นการอัปเกรดร่างที่เยี่ยมที่สุดมากกว่าที่เราเคยทำมาทั้งหมดแน่นอน
คือคือคุณลุงทำไมถึงดูแก่ขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย
มันใช้เวลามาบูลลี่กันไหมเนี่ยฮะเจ้า cameraman ลุงกำลังใช้สมาธิอยู่นะเฟย
คือคุณลุงมีสองคนได้ยังไงเนี่ย
ว่ายังไงนะ อุปกรณ์พร้อมดีดีนะ cameraman
อ่าขอบคุณนะครับ
ตอนนี้ข้ารู้เรื่องของริทึมแมนที่มันมาบุกโลกอดีตของพวกนายแล้วนะเจ้านั่นย้อนเวลามาเพื่อจัดการกับเจ้าหลานในโลกอดีตสินั่นนี่ ให้ฉันช่วยอีกคนนะเจ้าตัวฉันในโลกอดีตตัวฉันในโลกอนาคตนี่นะว้าวมีเจ้าหัวล้านสองคนแน่
นี่มันยังไงกันแน่ล่ะเนี่ย
ไม่คิดเลยว่าเจ้าริทึมแมนจะหันมาเล่นงานเจ้าหลานในโลกอดีตอย่างนี้ได้ถ้าเจ้าหลานในโลกอดีตตายไปจะมีผลต่อโลกอนาคตด้วย นายเองก็เช่นกันนะเจ้าด็อกเตอร์ในโลกอดีตงานนี้เรามาร่วมแรงร่วมใจกันเถอะมันแน่นอนอยู่แล้วนี่ล่ะถ้าอย่างนั้นพวกเราสามคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเถอะตามนั้นเลย เอาละ set up ข้อมูลเรียบร้อยพวกนายพร้อมกันหรือยังทางนี้ก็ใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ทางนี้ก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อย โดยเครื่องสร้างอุปกรณ์เครื่องนี้จะทำให้ข้อมูลทั้งหมดของพวกเราสามคนผลิตออกมาเป็นของที่ยอดเยี่ยมออกมาได้แต่อย่างนั้นข้าจะเริ่มแล้วนะ สำเร็จ ยอดเยี่ยมสิ่งที่จะช่วยชีวิตเจ้าหลานได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คืออุปกรณ์จะรีดพลังได้สูงสุดเท่าที่ข้าเคยพัฒนามาได้แล้วฉันเองก็ใส่ความสามารถทั้งหมดที่มีไปเลยเหมือนกันทั้งนี้ก็เพื่อตอบแทนเจ้าเด็กหัวยุงนั่นบ้างละนะ มันอาจจะทำให้เจ้าหลานแห่งโลกอดีตมีพลังมากที่สุดเท่าที่ข้าเคยพัฒนามาแล้วก็ว่าได้ละนะงั้นเรามาเริ่มกันเลยเถอะโอเค
ให้ตายสิ ทางเดียวที่จะหยุดปรสิตคุงได้ต้องสยบเท่านั้นสินะ ขอโทษนะปรสิตคุง สำเร็จแล้วหรือเปล่า อย่าเพิ่งประมาทนะ ลุกขึ้นมาแล้วล่ะ ลุยเลย tvman แย่แล้วสินั่นมันท่าไม้ตายที่ฉันจัดการริทึมแมนในช็อตเดียวนี่นะ เฮ้ย นั่นใครนะ หรือว่าคุณคือ คุณหัวยุ่ง หัวยุ่งอัปเกรดคืนชีพแล้วไฟ
มาทันแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนั่นเนี่ยสุดยอดไปเลยแฮะตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยสร้างอะไรที่สุดฝีมือขนาดนี้มาก่อนเลยฉันเองก็เหมือนกันนั่นละคนเราอัจฉริยะสามคนมาร่วมมือกันย่อมสร้างปาฏิหาริย์ได้แน่นอนอยู่แล้วนี่ก็เป็นเทคโนโลยีสูงสุดที่พวกเราเคยทำมาแล้วล่ะนะ ฝากด้วยนะเจ้าหลานช่วยปรสิตคุงให้ได้ล่ะ
ที่นายต้องกลายร่างเป็นแบบนี้ก็เพื่อเราเลยนะสินะ ขอบคุณนะปรสิตคุง แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วล่ะ เรากลับบ้านกันเถอะนะปรสิตคุง หลับปุ๋ยเลยนะนายเนี่ย ยอดเยี่ยมมากเลยนะพวกนายสองคน
ทำได้ดีมากเลยหลานรัก
ถ้าผมไม่ได้คุณลุงและด็อกเตอร์ช่วย ป่านนี้ผมคงตายแล้วจริงๆนั่นล่ะ ขอบคุณนะด็อกเตอร์
ข้าทำเพราะคุณลุงขอร้องเถอะนะ
ปากแข็งเหมือนเดิม ถ้าอย่างนั้นพวกเรากลับกันเถอะนะครับ โอเค
โอเค
สุดยอดไปเลยนะเนี่ย ไม่คิดเลยว่าโลกอดีตนั้น จะมีไม้เด็ดซ่อนอยู่มากขนาดนี้ เจ้าหัวยุ่งที่ได้เทคโนโลยีล่าสุดจากโลกอดีตและโลกอนาคตผสมกันอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่ แล้วพวกเราจะได้เห็นดีกันอีกครั้งแน่นอน